น่ายินดีที่ชื่อเรามีการนำเสนอขึ้นมาในข่าว เขาถึงกับถอนหายใจอย่างโล่งอก ในขณะนั้นผู้รายงานข่าวชายก็เริ่มกล่าวต่อ ยังไงแล้ว ตอนนี้ผู้เล่นอลันก็ประสบเรื่องราวลำบากเกินคาดคิดเลยทีเดียวนะครับ ใช่ค่ะ ถึงแม้ว่าผู้เล่นจะโกรธเกรี้ยว แต่ดิฉันคิดว่าการสร้างกิลด์ผีขึ้นมาไม่ใช่เรื่องร้ายแรงต่อนิวเวิลด์อะไรถึงอย่างนั้น แต่ยังไงก็ตามทางด้านผู้เล่นอลันนั้นถึงกับมีความเกี่ยวข้องกับศาสนาจักรแห่งอัตยอซู ในขณะที่ทางศาสนาจักรโดนสืบสวน มันจึงมีการเผยเรื่องที่ว่าผู้เล่นอลันลักลอบ รับความช่วยเหลือจาก เอ็น พี ซี ระดับสูงอยู่ด้วยเช่นเดียวกัน นี่นับว่าเป็นการละเมิดกฎอย่างเห็นได้ชัด ผู้เล่นอลันรู้และช่วยปกปิดการฉ้อฉลของทางศาสนาจักร และเพราะเหตุนี้ผู้เล่นอลันจึงถูกตีตาว่าเป็นพวกศาสนาจักรอัตยาซูอยู่เช่นเดียวกันค่ะ แบบนี้แล้วผู้เล่นอลันก็กลายเป็นอาชญากรที่ทางการต้องการตัวสินะครับ ใช่ค่ะ มีการตั้งค่าหัวด้วยเช่นเดียวกัน เป็นเพราะผู้เล่นอลันมีค่าสถานะเป็นอาชญากรอยู่แล้ว กิลดาบแห่งอรุณรุ่งจึงถูกยุบและสมาชิกกระจัดกระจายไป ในเมื่อความนิยมในตัวของหัวหน้ากิลด์คือสิ่งที่สำคัญที่สุด ตอนนี้เมื่อโดนเหล่า เอ็น พี ซี วิพากษ์วิจารณ์กันอย่างหนักหน่วง จึงไม่นับว่าเป็นเรื่องอะไรได้เลยค่ะ ผมคิดว่าผู้เล่นอลันคงจะมีหลายเรื่องให้ต้องคิดเลยทีเดียวนะครับ น่าจะเป็นเช่นนั้นค่ะ ใบหน้าของเขาถูกเผยแพร่ทางโทรทัศน์ไปก่อนหน้านี้แล้วด้วย ตอนที่ดิฉันไปขอพบเขาเพื่อสัมภาษณ์ เขาไม่ยอมออกมาพบค่ะ และก็ดังที่ทุกท่านทราบดี นิวเวิร์สามารถสร้างตัวละครได้แค่เพียงหนึ่ง พวกเราคงจะได้เห็นเขาฟื้นตัวอีกครั้ง หลังจากผ่านช่วงระยะเวลาเหล่านี้ไปได้ในอนาคตนะคะ ยิ่งบินสูงเท่าไหร่ ยามที่ร่วงลงมาก็ยิ่งรุนแรงเท่านั้น ในเมื่ออลันมีชื่อเสียงเป็นอย่างมาก มันจะเป็นเรื่องยากที่จะพลิกผลลัพธ์ได้ในตอนนี้นะครับ แต่ว่าเกมก็คือเกม ไม่ใช่การฝ่าฟันความยากลำบากคือเสน่ห์อย่างหนึ่งของเกมหรอกหรือไร ถึงแม้ว่าเขาจะอยู่ในช่วงที่ยากลำบาก แต่ในสักวันหนึ่งเขาจะกลับฟื้นคืนมาให้เหล่าผู้เล่นได้เรียกหาว่าเขาเป็นเซอร์อีกครั้งก็เป็นได้นะครับ มันไม่มีทางเกิดขึ้นแน่ ยอนอูพึมพำเสียงเบาในขณะที่ปิดโทรทัศน์ไป ผู้รายงานข่าวชายพูดคุยเหมือนกับเป็นเรื่องปกติ เกมก็คือเกม แต่สถานการณ์ที่เกิดขึ้นในโลกแห่งความเป็นจริงก็ควบคู่ไปด้วย กลับว่าแตกต่างจากเกมไปแล้ว ไม่มีเกมใดคิดจะละทิ้งผู้เล่น แต่พวกเขาก็จำเป็นจะต้องเตรียมวิธีการฟื้นตัวกลับคืนมาด้วย ถ้าหากสังหารใครสักคนไป ก็สามารถหลบซ่อนไปเรื่อยๆจนกว่าค่าแนวโน้มฆาตกรจะลดน้อยลง ไม่สิ เป็นเพราะไม่อยากโดนคุมขังในเรือนจำ พวกเขาจึงต้องหลบหนีต่างหากล่ะ ถึงแม้ว่ามันจะไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับการรวบรวมกองกำลังอีกครั้ง แต่ว่าอลันก็ฉลาดพอและมีเงินทุนค่อนข้างมาก เพื่อที่จะฟื้นตัวได้ไม่ยากนัก แต่ทว่าคู่ต่อสู้ครั้งนี้ของอลันก็คือยอนอู อลัน ไม่ได้ยินที่ฉันเคยพูดเอาไว้สินะ นายเลือกคู่ต่อสู้ผิดคนแล้ว ถึงแม้ว่าเขาจะตกลงกับกลุ่มทันบนเป็นที่เรียบร้อย แล้วว่าเรื่องนี้จบสิ้นลงไป แต่ทว่ายอนอูก็ไม่ได้คิดจะถอยหลังกลับเพียงแค่นี้ แน่นอนว่าเหตุผลแรกก็คือความขัดแย้งของพวกเขาที่มีต่อกัน ถึงแม้จะเป็นเพียงแค่เพราะลาลีเอเต้และโรโค แต่ว่าความขัดแย้งนี้หมายถึงเงิน สามพัน เหรียญทองที่โดนพรากเอาไป และเหตุผลที่สองก็คืออลัน ARK มีความขัดแย้งส่วนตัวกันกับอลัน และอลันก็สร้างความขัดแย้งให้เกิดขึ้นเป็นวังวนซ้ำแล้วซ้ำเล่า ถ้าหากอลันฟื้นคืนกองกำลังมาได้ มีดที่อีกฝ่ายถือเอาไว้ในมือย่อมต้องเล็งมาทางยอนอูอย่างไม่ต้องสงสัย และถ้าหากว่าเขาเป็นยอนอู เช่นนั้นปัญหาที่อาจจะเกิดตามมาก็คือจะลุกลามยิ่งกว่าเก่า ยอนอูไม่คิดจะนั่งสงบเสงี่ยมรอให้เรื่องแบบนั้นเกิดขึ้นมาแน่ จบแล้วเหรอ ไม่หรอก นี่มันเพิ่งแค่เริ่มต้นเท่านั้น ต้องเตะมันจนกว่าจะไม่อาจจะทำได้แม้กระทั่งเป็นขยะเปียกชิ้นหนึ่ง หรือก็คือต้องเตะมันไปเรื่อยๆ เตะจนกว่าจะย่อยสลาย อลันจะยิ่งฟื้นตัวได้ช้าถ้าหากว่าเขาคอยเหยียบย่ำอีกฝ่ายอย่างไม่รู้จบสิ้น และนั่นคือวิถีทางที่จะทำให้ยอนอูอยู่รอดปลอดภัย ในเมื่อเรื่องราวมันแย่กว่าที่คิดเอาไว้แบบนี้ อลันคงจะไม่เชื่อมต่อเข้าเกมอีกสักพักแล้วนะ แฮกยอนซา บันคุน และทาซ่า ต่างก็ออกไปค้นหาอลันมานานเป็นสัปดาห์แล้ว มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่จะสามารถค้นหาผู้เล่นเจอถ้าหากว่าไม่รู้จุดเกิดใหม่ที่แน่ชัด มันต้องใช้เวลานานพอสมควรอีกต่างหาก ถ้าเกิดว่าอลันไม่ยอมเชื่อมต่อเกมเข้ามา <laughs> แต่จะยังไง อลันก็เป็นผู้สมัครเข้าทดสอบทำงานเหมือนกัน อีกไม่ช้าก็ต้องเชื่อมต่อเข้ามาแน่ ในขณะนั้นเองเสียงโทรศัพท์พลันดังขึ้น เอ้ย ฉันเองเนาะ เจอตัวแล้ว ปลายสายที่ดังขึ้นก็คือบันคุณ เจอตัวแล้วเหรอครับ ใช่ <laughs> พวกเราคิดว่าอลันสมควรจะหลบซ่อนที่พื้นที่นาการันในฐานะของผู้ลี้ภัย แต่ว่าที่ไหนได้ล่ะ มันกลับมุ่งหน้าไปยังเซเลบิต ฮะ เซเลบิต ARK ทวนคำซ้ำด้วยน้ำเสียงที่แปลกประหลาด แต่ว่า ARK ก็คิดว่าอลันสมควรจะกบดานอยู่ในที่ใกล้ๆนาการัน ในเมื่ออลันกลายเป็นผู้ร้ายหลบหนี อีกฝ่ายจึงเป็นที่เป้าหมายของพวกทหารรักษาการ ถ้าหากว่าเป็นเช่นนั้นการหลบหนีในนาการันถือว่าเป็นเรื่องที่ง่ายดายกว่า แทนที่จะไปเลือกเป็นหมู่บ้านธรรมดาสักแห่ง เขากลับมุ่งหน้าไปยังเซเลบิตที่มีทหารรักษาการอย่างแน่นหนา และมีการตั้งค่าหัวเอาไว้อย่างนั้นเหรอ หรือว่าใฝ่หาความตายกันนะ ARK ไม่อาจจะเข้าใจการกระทำนี้ได้เลย เอาเถอะ อย่างนี้ก็ตาม นี่แหละโอกาส แฮกยอนซากำลังไล่ตามมันอยู่ ในเมื่อพวกเราไม่อาจจะจัดการมันได้ พวกเราจะพยายามถ่วงเอาไว้ ถึงที่สุดจนกว่านายจะมาถึงเซเลบิตก็แล้วกัน ได้ครับ ยอนอูเร่งทำการวางสายขณะที่เข้าเครื่องเกมไป ติ้ง อลัน คนต่างถิ่น อาชญากรผู้ช่วยเหลือศาสนาจักรแห่งอัตยอซู ด้วยความที่เป็นอัศวินศักดิ์สิทธิ์จงระวังให้มาก พื้นที่ที่พบเห็นครั้งสุดท้าย หลังเรื่องราวที่นากาลันยังไม่ทราบ ระดับความยากไม่ปรากฏ ค่าหัว สามร้อยเหรียญทอง ผู้จ่ายค่าหัว อัครมหาเสนาบดีแห่งเซเลบิต ฮะวิเศษไปเลย เมื่อมาถึงเซเลบิต โดยทันที ARK ก็ได้พบเห็นใบประกาศล่าค่าหัวของอลัน ในอาณาจักรซอเดนเบิร์ก ใบประกาศล่าค่าหัวนั้นจะมีการเปลี่ยนแปลงในทุกๆวันในกระดานข่าว สมาชิกของทางศาสนาจักรอัตยอซูที่เป็น เอ็น พี ซี เองก็เช่นกัน ตามปกติแล้วใบประกาศจับนั้นจะเป็น เอ็น พี ซี ที่อยู่ในพื้นที่ที่ก่ออาชญากรรมซะมากกว่า แต่ทว่าทางศาสนาจักรอัตยอซูเป็นที่ต้องการของทั่วทั้งทวีป อลันจึงได้รับอานิสงส์นั้นไปด้วยเช่นเดียวกัน ค่าหัวสูงถึง สามร้อย เหรียญทอง นั่นนับว่าเป็นมูลค่าที่ไม่อาจจะนำไปเทียบกับเหล่าพวก เอ็น พี ซี ทั่วๆไปได้เลย มูลค่าค่าหัวจะขึ้นอยู่กับระยะเวลาที่ต้องจำคุกอยู่ในเรือนจำ ตามปกติแล้วจะเป็น สิบ เหรียญทองต่อ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ถ้าหากว่าอลันโดนจับกุม <laughs> อีกฝ่ายคงไม่ได้เห็นเดือนเห็นตะวันนานอีกหลักเดือนเลยทีเดียว หนึ่งเดือน ถ้าหากว่าโดนกุมขังเอาไว้นานถึงขนาดนั้นล่ะก็ย่อมไม่เหลืออะไรแล้ว ในเมื่ออลันเป็นผู้เข้าสมัครทดสอบเข้าทำงาน อีกฝ่ายย่อมต้องไม่อาจจะเลือกทางอื่น นอกจากหนีไปให้พ้นจนกว่าค่าหัวจะหมดสิ้นเป็นแน่ ฮึ ไอ้หมอนี่ตอนออกโทรทัศน์ท่าทางดูดีนักนะ ที่มันชนะมาได้ก็เป็นเพราะวิธีการสกปรกนั่นแหละ ฮึม แต่ก่อนก็คิดว่าหมอนี่มันเป็นคนดีอยู่หรอกนะ น่าผิดหวังจริงๆ ถึงกับมีความเน่าเฟะซุกซ่อนอยู่ภายใต้ใบหน้าที่ดูดีนั่น ผู้คนที่รวมตัวกันรอบกระดานข่าว ต่างก็สบถเสียงดังและหยาบคายต่อใบประกาศค่าหัว ที่จริงก็ไม่มีเหตุผลอะไรเลยที่พวกเขาจะต้องก่นด่าสาปแช่งอลัน หลังการสืบสวนกับเทวสถานแห่งสงคราม จึงมีการออกมาเผยว่าอลันใช้กิลผีเป็นด่านรับหน้าเรื่องการบุกโจมตี ในเมื่อนี้เป็นแค่เกม เรื่องศาสนาจักรอัตยอซู พวกเขาล้วนไม่เห็นว่าเป็นสำคัญเรื่องอะไร ถึงอย่างนั้นแล้วเหตุผลที่พวกเขาต่างก่นด่าสาปแช่งอลันก็เป็นเพราะ อีกฝ่ายทำท่าที่หยิ่งผยองดูดีในโทรทัศน์นั่นแหละนะ การล่วงหล่นครั้งนี้สาหัสสากรรจ์ยิ่งนัก ในเมื่ออลันหน้าใหญ่ใจโตขนาดนั้น ผลย้อนกลับยิ่งรุนแรงตาม แน่นอนว่าเขาไม่ได้รู้สึกสงสารอลันเลยสักนิด จะยังไงซะ เราก็ไม่ใช่คนที่รับบทพยุงความยุติธรรมอยู่แล้ว ARK เพียงหัวเราะใส่ใบประกาศจับในขณะที่ชื่อของตนโดนเรียกเข้าโสตประสาท ARK เป็นบันคุณที่ติดต่อเข้ามา อะไรล่ะครับ มันกบดานอยู่แถวภูเขาที่ไม่ไกลจากที่นี่ แฮกยอนซากับทัสซ่าคอยจับตาดูอยู่ งั้นผมไปเลยก็แล้วกัน แต่ว่ามันจะดีหรือ พวกลูกพี่กับคนอื่นๆยังมากันไม่ถึงเลยนะ ไม่ต้องห่วงครับ อลันไม่ใช่คู่ต่อสู้ที่ยากลำบากอีกต่อไปแล้ว ARK เหยียดยิ้มในขณะที่มุ่งหน้าออกจากเซเลบิตร่วมทางไปกับบันคุน หลังบันคุนใช้งานขนนกเสียงกระซิบติดต่อกับแฮกยอนซาที่กำลังไล่ตามติดอลันอยู่ ไม่ช้าสิบนาทีให้หลังเขาก็พบว่าอลันกำลังซ่อนตัวอยู่ภายในป่ามืด เครื่องแบบที่อลันสวมใส่นับว่าเละเป็นชิ้น อีกฝ่ายถึงกับต้องกินขนมปังสีน้ำตาลตุ่นๆด้วยซ้ำ ในเมื่อไม่อาจจะเข้าหมู่บ้านได้ การซ่อมแซมอุปกรณ์สวมใส่หรือว่าการหาซื้ออาหารจึงไม่อาจจะกระทำ เช่นนั้นเขาจึงโดนบังคับให้ต้องพึ่งพาขนมปังที่พวกโจร drop ออกมาประทังความหิว นี่ก็หนึ่งสัปดาห์แล้วนับตั้งแต่ที่อลันและคนนับพันของดาบแห่งอรุณรุ่งแตกพ่ายเพราะป้องกันการบุกโจมตีไม่สำเร็จ เห็นสภาพหมอนี่ในตอนนี้แล้วอยากจะโยนเหรียญให้ชะมัดเลย เรื่องนี้เป็น ARK ที่กล่าวมาจากใจจริง เขาคิดว่าอย่างน้อยก็ควรจะมีซักเศษซากของกิลหลงเหลืออยู่ในบริเวณใกล้เคียงนี้บ้าง หากว่าเป็นอลันแต่ก่อน คงจะมีหลายคนคิดอยากจะเข้าช่วยเหลือปกป้องอย่างแน่นอน แต่เมื่ออลันเกิดเรื่องราวที่พลิกผัน ลาลิเอเต้ไม่ใช่เพียงคนเดียวที่เป็นกังวล เหล่าสมาชิกกิลคนอื่นๆ ต่างก็เผยท่าทีที่เย็นชาไม่แยแส ผู้คนส่วนใหญ่ในกิลดาบแห่งอรุณรุ่งคือผู้เข้าทดสอบทำงานทั้งนั้น ในเมื่ออลันมีชื่อเสียง พวกเขาก็คิดที่จะติดสอยห้อยตามรับชื่อเสียงนั้นตามไปด้วย แต่แล้วเมื่ออลันสูญเสียความนิยมทั้งหมดที่เคยมีไป ก็ไม่มีเหตุผลอะไรที่พวกเขาจะต้องยอมเสี่ยงมาช่วย โดยไม่ได้รับสิ่งใดตอบแทน พลังอำนาจของอลันที่มีล้วนเกิดขึ้นเพราะว่าการหยิบยื่นและได้รับที่เคยมีกับพวกเขาทั้งสิ้น น่าเวทนานัก นั่งในสภาพแบบนั้น เฮ้ย ทำเอาไม่อยากเหยียบย่ำอีกเลยฮะ แต่ถ้าว่ายังไงแล้ว ARK ก็คือคนที่โหดเหี้ยม พวกพี่ชาย ปิดล้อมหมอนี่เอาไว้ อย่าให้หนีไปไหนได้ ว่าว่าอะไรนะ นี่นายคิดจะเผชิญหน้ากับหมอนี่คนเดียวเหรอ ผมก็เคยทำมาครั้งหนึ่งแล้วนี่ครับ อ่ะอ่ะเข้าใจแล้ว แฮกยอนซา ทัสซ่าและบันคุนกระจายตัวปิดล้อมพื้นที่ เมื่อพวกเขาประจำที่ตำแหน่ง ARK จึงได้เผยตัวออกไป โดยทันทีอลันนั้นถึงกับสะดุ้งตัวคล้ายๆกับกระต่ายตื่นตูมจงลุกขึ้นยืน ชิ้นขนมปังที่กำลังกัดกินอยู่ในมือถึงกับร่วงหล่นกับพื้น อลันร้องออกอย่างไม่คิดปิดบัง เนอะนี่แกมาที่นี่ได้ยังไง อลันถามออกไปหลังจากที่ได้เห็นใบหน้าของ ARK ไม่ใช่ฉันบอกไปแล้วเหรอ ฉันบอกแล้วไงว่าเรื่องไม่จบแค่นี้แน่ อีสารเลว อลันชักดาบออกมาโดยไม่พูดให้มากความ ARK เริ่มก้าวเท้าถอยกลับขณะที่ปัดป้องดาบที่พุ่งเข้ามาด้วย ในเมื่อเป็นการโจมตีอย่างกระทันหัน เขาจึงไม่อาจจะสกัดกั้นแรงปะทะไว้ได้ทั้งหมด ทว่าใบหน้าของเขาก็ยังคงมีรอยยิ้มเผยออกมา อ่าเหมือนที่คิดไว้ นี่นายยังไม่เข้าใจสถานการณ์สินะ โดยทันที ARK เริ่มจัดแจงท่าทางเสียใหม่ขณะที่เสียบแทงเข้าไปด้วยดาบในมือ อลันรีบยกโล่ขึ้นสกัดกั้นได้ทันท่วงที ถึงแม้ว่าจะป้องกันการโจมตีเอาไว้ได้ แต่เสียงที่ดังขึ้นก็เป็นผลทำให้อลันโดนผลักดันกลับไปหลายก้าว กระทั่งว่ามีโล่คอยสกัดการโจมตีเอาไว้ก็ยังได้รับความเสียหายไปไม่น้อย อะอะไร อะไรกันเนี่ย อลันพึมพำด้วยใบหน้ามึนงง ARK เพียงแค่มองและก็หัวเราะออก <laughs> ในที่สุดก็รู้ตัวแล้วสินะ ว่าตกอยู่ในสถานการณ์ไหนน่ะ ใช่ไหม เซอร์อลัน ข้อสรุปนั้นง่ายดายเป็นอย่างยิ่ง ก็อย่างที่เห็น ARK แข็งแกร่งกว่าอลัน ARK รู้เรื่องนี้แต่แรกแล้ว อาชีพของอลันคืออัศวินศักดิ์สิทธิ์ และอัศวินศักดิ์สิทธิ์จะได้รับพละกำลังสูงสุดก็ในตอนที่ออกนำทัพเหล่าทหารใต้บัญชาการ ยิ่งมีจำนวนทหารในสังกัดมากเท่าไหร่ ค่าสถานะของเขาก็จะยิ่งเพิ่มสูงขึ้นมากเท่านั้น นอกจากนี้เขายังได้รับโบนัสที่ส่งผลต่อพละกำลังและรัศมีของทักษะโดยขึ้นอยู่กับค่าชื่อเสียงที่มีอยู่ด้วย กระทั่งว่า ARK มีเลเวลที่สูงกว่า มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย ที่จะต้านทานอลันเอาไว้ได้ ถ้าหากว่าเป็นการศึกที่อีกฝ่ายมีกำลังใต้บัญชาการ แต่ทว่าสถานการณ์ได้เปลี่ยนไปแล้ว ในเมื่ออลันหมดประโยชน์อย่างสิ้นเชิงก็ส่งผลให้ไม่มีใครมาช่วยเพิ่มค่าสถานะให้อีกฝ่ายได้ ช่วงที่อลันหลบซ่อนตัว ARK ก็เติบโตขึ้นไม่น้อย หลังจากค้นพบ dungeon ลับในซิลวาน่าเลเวลของเขาก็แตะไปถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ ถ้าหากรวมกับโบนัสธาตุความมืดเข้าไปด้วย เลเวลของ ARK ในตอนนี้ทัดเทียมกับ สองร้อยห้าสิบสอง ได้เลยทีเดียว อีกทางหนึ่ง อลันเพียงแค่เลเวลเพิ่มมา สี่ ระดับจนเป็น หนึ่งร้อยหกสิบ ก็เท่านั้นเอง ไม่เพียงแค่เลเวล ค่าสถานะของ ARK ก็สูงกว่าด้วยเช่นเดียวกัน กระทั่งว่าดาบของ ARK ไม่ได้เล็งเข้าใส่โดยตรง อย่างน้อยมันก็สร้างความเจ็บปวดได้ไม่น้อย มาดูกันว่าพวกเรายังเป็นคู่ต่อสู้ที่สมน้ำสมเนื้อกันหรือเปล่า กล่าวกันตามตรงไม่เป็นอย่างเช่นนั้นแต่แรกแล้ว ตุ้ม ฟุ่ม เคร่งเคร่ง ARK เริ่มเป็นฝ่ายโจมตีเข้าใส่อลันก่อน เขาเหวี่ยงดาบออกไปในขณะที่หมุนร่างไปด้วย กับนักรบส่วนใหญ่มันจะมีระยะเวลาที่จะเกิดช่องว่างให้โจมตีคู่ต่อสู้ใช้สวนกลับมาได้ แต่ว่า ARK นั้นปิดช่องว่างที่เกิดขึ้นนั้นได้นานมากแล้ว ช่วงจังหวะดังกล่าวจะเป็นเขาที่ใช้ลูกเตะฟาดหวดเข้าใส่อลัน ในเมื่อความสามารถของเขาสูงยิ่งกว่า ลูกเตะที่หนักหน่วงก็คล้ายกับพิษที่พร้อมจะหลั่งไหลเข้าสู่ร่างของอลัน ความแตกต่างของค่าสถานะถึงกับเผยขึ้นมาให้เห็นอย่างชัดเจน ฮะ นี่ นี่เราโดนสถานะผิดปกติเหรอ อลันถึงกับชะงัก เพราะว่าโดนเชื่องช้าเล่นงาน ดาบของ ARK ก็ไม่ปรานี มันยังคงฟาดฟันต่อไปในทุกๆครั้งที่เขาขยับแขน ทุกการโจมตีล้วนแม่นยำ พร้อมจะทิ่มแทงเข้าใส่ช่องว่างระหว่างชุดเกราะ พลังชีวิตของอลันเริ่มลดน้อยลงอย่างต่อเนื่อง เพราะโดนการโจมตี critical รับไป แสงศักดิ์สิทธิ์ อลันเร่งร้อนใช้งานเวทมนต์แสงศักดิ์สิทธิ์ออกมา เพราะบอลแสงสว่างโบนัสความมืดของ ARK จึงคล้ายๆกับโดนคลายตัวออก แสงสวรรค์ กำลังปาฏิหาริย์ออร่าแห่งการป้องกัน อลันเริ่มใช้ทักษะทั้งสามออกมาเพื่อช่วยเพิ่มพลังโจมตีพลังป้องกัน แต่ว่าทักษะของอัศวินศักดิ์สิทธิ์จะให้ผลลัพธ์โดยอ้างอิงจากค่าชื่อเสียง เป็นเพราะว่ากลายเป็นผู้เล่นที่ทางการต้องการตัว ชื่อเสียงของเขาจึงลดต่ำลงไปอย่างยิ่ง ผลลัพธ์ของทักษะก็ถูกลดทอนเหลือเพียงแค่ครึ่งเดียว ทว่าโบนัสธาตุความมืดของ ARK ได้ถูกปลดออกไปแล้ว แถมค่าสถานะของอลันก็สูงขึ้นระดับหนึ่ง จึงเป็นผลให้พวกเขาทั้งสองมีเลเวลทัดเทียมกัน เฮ้อ ยังคิดว่าจะจะแพ้อีกไหม อลันสะบัดดาบไปมาราวกับพายุโหนก็หน่ำเข้าใส่ ARK ทว่าฝีมือของ ARK ก็ยังคงเหนือกว่าอยู่ดี เขามีประสบการณ์มากมายกับการต้องรับมือกับบอสสุดโหดหิน โดยไม่มี buff หนุนเสริมเข้าช่วยเหลืออยู่ก่อนหน้าแล้ว ตึง ฟุบฟุบฟุบ ในขณะที่อลันโจมตีได้ครั้งเดียว ARK สามารถโจมตีออกไปได้ สามหรือสี่ครั้ง ยังไงแล้วพลังชีวิตของ ARK กลับลดลงเร็วกว่า ขณะที่ธาตุความมืดของเขาหนุนเสริมค่าความเสียหาย อัศวินศักดิ์สิทธิ์ตรงหน้าก็มีชุดเกราะและไอเทมหายากทั้งหลายคอยช่วยคุ้มกัน อลันพลันตระหนักได้ว่าดาบของ ARK นั้นมีความรวดเร็วมากกว่าพละกำลัง แกมันไอ้ไก่อ่อน น่าจะได้เสียใจที่ก้าวมายืนตรงหน้าฉันคนนี้ นี่ นายยังเข้าใจอะไรผิดไปอย่างนะ ว่าอะไร เออ ประทานโทษนะ แต่นี่คิดว่าเป็นพลังทั้งหมดของฉันจริงๆเหรอ อัญเชิญสมุนปีศาจดีมอส แสงสว่างสลัวเริ่มปรากฏขึ้นในขณะที่ดีมอสถูกเรียกตัวขึ้นมาตรงหน้า ARK เพื่อปัดป้องดาบของอลัน ขณะนั้นเองเขาจึงสามารถก้าวถอยออกไปได้อีกเล็กน้อย นี่ คิดจริงๆเหรอว่าไอ้กระดูกนี่หยุดฉันได้นะ อลันเกิดความคิดเหยียดหยันขณะที่เหวี่ยงดาบเข้าใส่ดีมอสอย่างรุนแรง อัศวินศักดิ์สิทธิ์จะยิ่งทรงพลังมากขึ้นถ้าหากว่าเข้าปะทะกับ monster undead แต่ทว่าในขณะที่ดาบของอลันกำลังจะโจมตีเข้าใส่ดีมอสนั่นเอง ดวงตาของ ARK พลันทอประกายและตะโกนขึ้น ถลายตัว ด้วยการใช้ option พิเศษถลายตัว รองเท้าจิตวิญญาณวายุที่ได้รับมาจากดุก ARK นั้นจึงสามารถใช้ชุดลูกเตะออกไปได้ในขณะที่ถอยตัวกลับไปด้านหลัง ARK สามารถถอนตัวจากระยะการโจมตีของอลันได้หลายเมตร นี่จึงเป็นเหตุผลหลักเลยที่เขาต้องการรองเท้าจิตวิญญาณแห่งวายุ ลูกเตะของเขานั้นทรงพลังซะยิ่งกว่าหมัดราวสามเท่าเห็นจะได้ แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเขามักจะเลือกใช้การชกต่อยเสียมากกว่าเทควันโดในการต่อสู้ เหตุผลก็เป็นเพราะว่าลูกเตะของเขานั้นมันมีจุดอ่อนที่ร้ายแรง การชกต่อยนั้นเขาสามารถที่จะเคลื่อนไหวร่างกายในขณะที่ต่อยหมัดออกไปได้ แต่ถ้าเกิดว่าเขาใช้ลูกเตะ เมื่อเริ่มการเคลื่อนไหวไปแล้ว มันก็ไม่มีทางที่จะหยุดยั้ง เขาจะไม่สามารถเคลื่อนไหวได้อย่างอิสระในช่วงที่ลูกเตะได้หวดออกไปแล้ว ไม่ว่าจะต้องการไปข้างหน้าหรือว่าถอยหลัง นับว่ามันคือจุดอ่อนร้ายแรงในการต่อสู้ พละกำลังอาจจะแข็งแกร่งก็จริง แต่ก็มีช่องว่างให้ได้สวนกลับการโจมตีอย่างล้นพ้น นั่นเป็นหนึ่งในเหตุผลที่ว่า ลูกเตะทำไมจึงไม่ค่อยได้ประสานการโจมตีใส่วิชาศิลปะการต่อสู้อื่นสำหรับการเข้าท้าแข่งขัน หากว่ามีความเชี่ยวชาญระดับเดียวกัน การใช้หมัดมวยออกไปจะเหมาะสมซะยิ่งกว่าการใช้ลูกเตะ ในความเป็นจริงแล้ว มันคือกำแพง ยากที่จะปีนป่ายให้พ้นได้ กำแพงนี้ปรากฏขึ้นในเกมอยู่เช่นเดียวกัน ถึงแม้ว่า ARK จะใช้ลูกเตะไปมากในช่วงต้นเกม แต่พอ master level สูงมากขึ้น เขาก็มักจะลดการใช้งานมันให้น้อยลง แต่แล้วจะเป็นยังไงล่ะหากว่าเขาสามารถเคลื่อนไหวไปด้วยได้ขณะที่ใช้ลูกเตะ ความคิดนี้ถึงกับผุดขึ้นมาในใจระหว่างที่เห็นการใช้งานของรองเท้าดุก การถลายตัว หากว่านำมาผสมผสานให้ดีจะสามารถแสดงผลลัพธ์เกินกว่าจินตนาการออกมาได้ เขาจะสามารถเคลื่อนไหวได้อย่างอิสระในขณะที่รักษาระยะห่างระหว่างการเตะได้ ครับก็ในตอนนี้ได้จบลงไปแล้วนะ อ่า เรียกได้ว่า เอ่อ บันคุณก็ได้ตามหาตัวอลันจนเจอหลังจากที่ได้รับปากกับยอนอูหรือว่า ARK ไปแล้วเนาะ ก็ได้เรียกว่าโทรมาบอกเลยทีเดียว อ่า พอหลังจากยอนอูรู้ก็รีบ login กลับเข้ามาในเกมเนาะ ก็กลายเป็น ARK เนาะ ARK ก็ได้รีบไปพบเจอตัวอลันเลยนะ ก็ได้สั่งให้ทั้งสามคนได้ปิดปิดล้อมอลันเอาไว้นะ แล้วหลังจากนั้นเขาจึงได้เผยตัวออกมาแล้วเข้าปะทะกับอลัน ซึ่งการต่อสู้ในตอนนี้ก็นับว่าผลัดเปลี่ยนกันสูสีคู่คี่กันเลยนะ ตอนแรก ARK นำแล้วกลายเป็นว่าอลันนำ พอมาสักพักหนึ่งก็กลายเป็นว่ากลับมาสูสีกันอีกแล้วนะ ก็ถ้าพูดถึงเรื่องพละกำลัง ARK อาจจะด้อยกว่า แต่ว่า ARK ยังมีสมุนปีศาจคอยช่วยหนุนเสริมเนาะ เอาเป็นว่าไปติดตามใน part ถัดไปนะครับว่าเรื่องราวจะจบลงเช่นไรเนาะสำหรับ part สุดท้าย part ถัดไป